คนเด่นหกเนาะ
อืม
เอาแค่ภาพจบจนแล้วเพิ่นว่า
เอาเรียนตัวเก่าดอกเพราะอันม่อนนั่นดอกเพราะ
จักล้านเปอร์เซ็นต์ไม่นั่งมานี่
เต็ม
เต็มเลย
อืม
ฟันหกบนบ่
เออ
โอ้โห วันนี้มีทีเด็ด
หมวยเข้ามาไหนวะ
เน็ตเน็ตพอดี
ก็ดีทีเด็ด
รายละเอียด
มี
มาก
เก่งมากมาก
ที่เด็ดแล้วหกก็เจ้าเอาปล่อยไปหลายอันนั้นรีมือเศร้าน่ะก็
ตัวไหนที่สุดที่สุด
อืมแล้วก็สิซื้อลอตเตอรี่กันยังวะ
อืม ขอบคุณครับหกคนครับพี่น้องเด้อ
อืม
หนึ่ง
ซื้อทั้งสามใบนี่นะนั่งนั่นนะเออ
ว่า
อืม
หนึ่ง
แต่ว่าเลขติดหนึ่งน่ะนะเลขแม่ซื้อทั้งสามใบ
อืม
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดยังลูก ห่วย
อะไรนะคะ
เจ็ดว่าซั่น
ใจบุญคือว่าเจ็ดเนาะ
คือว่าเจ็ดจังสั่นน่ะสูเจ็ดอยู่ใสลูกฮะ
ใจบุญเพื่อเจ็ดลูก
ไหนเจ็ดไหน ไหนเจ็ดไหนเจ็ดไหนเจ็ด
เจ็ดอะไรลูกฮะ
ไหน
หึเจ็ดอะไรคะวางไหน
ยายนั่งกำลัง
ไหน
ไหนโอ้
เขียนอยู่นะครับเด้อรอสักครู่รอสักครู่ใจเย็นๆสัวัสดี
สวัสดีครับยายนางสวัสดีคร บ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับยายนั่งครับ
อืม
ครับผม
อืม
วันนี้เมื่อนี้กันมาอยู่กับยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า เอาง่ายๆว่าปรมาจารย์ด้านเลขวิ่งวันต่อไปยังบ่ผิดจังหวัด
ครับผม
อ่าว่าเพื่อนในส่วนเลขวิ่งนี่ก็จับคู่กับมีผิดมีถือกงวดบางหนึ่งก็คือห้วยกะทิเว้าไปแล้วนี่สิหาว่าคุยเกียบถือก
เกียบเทียงนะครับเนาะ ครับผม
ว่าบางหนึ่งนี่เกียบถือก
ครับ
ยายนั่งก็ได้แต่สัญญาณภาพอาจสิบ่ค่อยชัดเจนนะครับ เนื่องจากว่า อ่า หน้ายายนั่งเพิ่นก็อยู่กลางโคกพี่เนาะแอดก็มา
บ่มีไฟบ่มีไฟ
ฮะ
อืม
บ่มีไฟมีแต่แสงอัก
โอ้
พลังงานแสงอาทิตย์บ่แม่
เออเอองานแสงอาทิตย์
อ๋อ อ๋อ
อืมงวดเบิ่งหนึงนี่เสียดายแต่ว่าคันผู้เอาเป็นกะทิคือเก่าล่ะ มันตัวใดล่ะกับแม่ให้
มันพาหมากมันพาหมาก
เจ็ด แม่ให้มาตัวใดก่อนนะ
สองเจ็ด
สองเจ็ดสาม
สามเจ็ดสามเจ็ดสอง
เออสามเจ็ดสองกันผู้เอาเป็นกะทิได้คือเก่าหวะเนาะ
พาหมากพาหมาก
งาน
อืม
โควิดเอาเนาะ
อืมเข้าไป
แต่เมื่อนี้ผู้อินดำสิมาส่งเอาเพิ่นบนไว้เก้างวดนี่มาส่งเอาอยู่อ่า
วัดดงนะเพื่อน
วัดดงนะเพื่อนเดี๋ยวมื้อนี้สิมีการไล่สดทางเพจให้พ่อพี่น้องได้เบิ่ง
เอางวดว่างหันเพิ่นใหายมาตัวใดเพิ่น
ครับผม
งวดว่าหันน่ะ เพิ่นให้หกสอง
อืม
แต่ว่ามาอยู่ตรงนั้นเพื่อนนี่เพิ่นให้ตัวใดผู้นี่
ครับอ่า
เอาคือว่าจังซั่น
เพิ่นให้ตัวใดแต่แต่ว่าเอาง่ายๆว่าเลขว่าเขาแต่แต่ว่าเพิ่นบนเก้างวดเขาแล้วสองหลุดหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็สิมาเบิ่งมื้อนี้เพิ่นเพิ่นกำลังเดินทางมากกำลังสิฮอดดงนะเพิ่นแล้วล่ะ
อืม
เดี๋ยวผมสิไปถ่ายทำคลิปให้มาบ่
ไม่คือว่า
ข่อยมาบ่อยากเฒ่าแต่อย่าเฒ่าเด้อข่อยนี่
อย่าเฒ่าเด้อก็ยังว่าเฒ่ามาแล้วฮอดบ่ฝัน
เออ เออ
เจีเว้ยของ
ห้ามฝันเด็ดขาดข่อยนี่เพราะว่าห้ามเฒ่าเด็ดขาดเออเอา
แมนแมนแมน
อ่า
เอาบัดนี้เอา
เออนั่งนั่งถือเลย
เอาบัดนี้ เห็นหุงบ่น่ะเฮ้ยเอาขึ้นสูงขึ้น
อันนี้อันนี้แม่นหยังนี่
ขึ้นสูงเลยอ่ะ
ต่ำเนี่ย เอา
โอ้ย
เออ
เห็นบ่เนาะบัดนี้เบิ่งเด้อแม่เด้อเอาเอาไว้นี่ละ
เอา
เออ
เออเออ
เห็นบ่
เออ
ถือไว้จ่อๆจังซี่ล่ะแม่
เห็นบ่
อ่า
เห็นเห็นเห็นเอาขึ้นสูงก็นี่แน่แห้งดี
อืม
เออเนี่ย
โอ้เน็ตบดีซะ
อันอันนี้คือชุดเฮาเอาแล้วเห็นบ่ชุดนี้คือชุดเฮาที่ทำงานแล้ว
อืม แมนทำงานแล้วบาดนี้นั่นว่าบรรตุวงกลุ่มมันละ
เอาบัดนี้ให้ FC เบิ่งจักหน่อยซะก่อนโอ้กันที่กันที่ไทยลงทางใต้ก็บ่เห็นหน้ายายนางเห็นแต่แขวไว้แล้วก็ได้
เอาก็ก็อย่าเบิ่งตัวก็ถ้าเบิ่ง
เออ เออ บ่แม่น
แต่หน้าเอาตัว อันนี้ก็ตั้งหาก
เออจะ
เออ
ตัว
เออจับจับนิ่งๆนะยายเด้อเออ
เออเออ เอาจับนิ่งๆครับเอาพ่อพี่น้องครับ
นิ่ง
ยายนางก็ฟันให้แล้วสำหรับงวดวันที่ 16 กันยายน 2565เอองวดนี้นี่ ถ้าเลขเขางวดนี้ยายนางสิเว้าภาษาอังกฤษเลยงวดนี้ <laughs> เพราะว่ายายนางนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาอังกฤษอยู่บ่ธรรมดาวันต่อไปเคยไปเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ
เป็นครู่สอน
เอาเลข
ทั้ง
เลขวันนี้ให้สามหางเลยบ่
จ้า
งวดนี้ก็ส่งหลายหางกว่าเก่าสามตัว
เอาสามตัวจังไหนสิหลายหางล่ะก็สามทำนั่นล่ะ
งวดก่อนคือบ่ปล่อยหลายหางป่านนี้สามตัว
โอ้ยอันนี้ของแนวเจ้าของมักเนาะ
โอ
สิซื้อล้อตเตอรี่ผู้นี้ข่อยผู้น่ะข่อยเขียนไว้พร้อม
ๆอ
แม่นบ่
อืม
ืม
งวดนี่ข่อยเขียนไว้พร้อมผู้นี้งวดนี่เจ้าสิว่าจังได
โอ้ บ่
นี่นี่ข่อยเขียนไว้เลย
ท่านได้ไปเบิ่งไปแล้วลอตเตอรี่แม่
บอบออัน มันบ่ยากดอกคนขายน้ำแข็ง
เออ
ข่อยฝากเงินแล้วไปซื้อรถบ้านดุงพุ่น
โอ้ซื้อลอตเตอรี่แล้วติ
อืมซื้อบ้านดุงพุ่น
มานี่ครับซื้อลอตเตอรี่นี่เฮาสิเน้นตัวใดบัดเอาคันสมมุติซื้อลอตเตอรี่
สมมุติว่า
คันมันหลายตัวปานนี้ก็สวัสดีครับต้นตัวคือหลายตัวถึงวัดนี้เอา
เออขั้น อืม เอาแต่ว่าเจ้าเจ้าเสียเอาเลขติดหนึ่งอะบอก
ครับผม
อันเลขติดหนึ่งก็เอาสามหกหนึ่ง
เลขที่หนึ่งสามหกหนึ่งเลย
อืม
หมายถึงสามตัวเนาะแม่เนาะ
สาม
เออหมายถึงสามตัว
อ้าว
สามหกหนึ่งก็มีสิมีอีกเงินตัวหนึ่งอยู่ตัวนี่เด้สองหกหนึ่งนี่เด้สองหาง
ครับ สองหกหนึ่งกับสามหกหนึ่งพอยพี่น้องเห็นชัดเจนหมดแล้วครับ
แมนแม่น
สัญญาณเน็ตอาจสิบ่ใครดีอาจสิบ่ชัดเจนปานใดแต่ว่าก็อ่าครับพอแคปจอได้ก็แคปไว้เด้อครับ เด้ออ่าเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวสิไปไล่สดต่อทั้งดงนะเพื่อนเนื่องจากว่าปูอินดำนี่สิมาส่งอยู่หั่น
อ
ครับผม
อ่าสิมาขือโชคขอชัยอยู่หั่น
ม อืม
ครับ
อ่าในส่วนตัวเลขสิมาตรงกับคุณยายนางบ่แต่ว่าหังสำหรับงวดนี้นี่ให้ว่ามาหายายนางก็ตรงกันนี่เราเห็นบ่36 36เห็นบ่
ครับผม
36มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
ไปทั้งอ่าอาจารย์ไข่เม็ดเดียวก็สามหกอีก
เอา
ครับ
ไปหลายไข่ก็สามหกให้ว่าสามหกมาแรงงวดนี่
อืม
โอ
ครับ
เนาะ
้ตี
FC เพิ่นไปลงทุนไว้แล้ว ผู้มักสามหก
อืม อืม
อาจารย์ไข่เราก็ฝันเด้
อื
มาตรงกันพอดีได้ไหม
มครับ ครับ
ฟันฟันว่าจังไหนหันเท่านี้
ฝันว่าเข้าเจ้าเอาไข่มาให้สามสิบหกหน่วยขึ้นแรกนะฝันว่าผู้ชายเอาไข่มาให้สามสิบหกหน่วย
อืม
อ่า อาจารย์ไข่น่ะ
เออ
ขึ้นที่สองมาฝันว่าไม่ยิ่งมาสามคนเอาไข่มาสามสิบหกหน่วยคือเอามาถวาย
ครับ
ว่าสั่น
โอ
อืมมัน มันก็เข้าเทิงซีเทิงหารตัวนายเลขหลักร้อยนะ
้
หันตัว
เธอดิ
แม่นครับแม่น
ลักร้อยนี่เพิ่นจักเพิ่นเอาตัวใดใส่อันนี้ก็บ่มันยังบ่ชัดเจนปานใด
เอาผู้หญิงมานั่นเด้ก็
สี่บ่เหรอ
สี่ผู้ชายมากก็เป็นหานี่หลักร้อย
สี่สามหกรถบ่เหรอ
แมน
สี่สามหกกับห้าสามหกรถบ่เหรอ
อืม ตัว
อืม
มันก็มีขอคิดไปจั่งสั่นแล้วก็จังว่าอยากถามกัน ตัวหมู่เฮามา มาอยู่สีโดนๆแน่มาบาดได้ก็แล่นหนีแล่นหนีมัน
โอ้บ่บ่ฟ้าวปานใดดอกงวดนี้ก็สิเว้ากันโดนๆอยู่งวดนี้ก็ได้
อืม อืม อันละแม่ว่านะมาย่ามใดก็ให้ได้เว้ากันปรึกษากันแน่ว่าซั่นบ่ได้ปรึกจักเทียวัน
โอ้ยเลขทั้งปูยศมาไปบ่นี่แม่
บ่เอาเลขผู้ยศเขาสองสองเก้าหนึ่งนี่งวดที่แล้ว
ฮะ
เราโทรมาโทรศัพท์เสีย
เข้าว่าหั่น
เขาว่อนสองเก่านะมันก็บอนตัวเนาะเขาสองตัวเดียว
สอง สองเก้ามันสิไปเข้าจังได
ตัวมันก็เขาสองตัวเดียวตัว
อือ
งวดนี้บ้านมาใกล้ๆมือคุณ
แต่แต่ว่าเลขวิ่งเราไข่เติบอยู่ที่ว่าแล้วก็ได้
อืมแมนแมน
แต่ว่าก็ยังเป็นร่องย่ายนางอยู่เพราะว่าย่ายนางนี่เลขวิ่งยังบ่เคยพลาดเด้
ครับผม
เลขเราคำนวณเอาเนาะ
อืม
เลขเข้ามันอันลอกเอาเฮาเฮาเฮ็ดเอา
เออ อืมเฮ็ด
ปูเราคำนวณดิ
ครับ
นับนับหนึ่งสองสามไปลงเอาดิปูเราเฮ็ด
อืมเฮ็ดตามล็อกรถติ
แต่แม่เฮ็ดบ่เป็นเออเฮ็ดตามหลักจังซั่นเฮ็ดแม่เฮ็ดบ่เป็น
โอ
แม่เฮ็ดตามหลักของแม่คือคำนวณออกมาจกออกมาจังหมู่เจ้าเห็นน่ะจังซั่นน่ะของแม่
้ ครับผม ส่วนสิได้มาเนาะ
แม่น
โอ้งวดนี้เพราะฉะนั้นก็ให้แนมเบิ่งดีๆครับเพื่อพี่น้อง
หกน่ะหกน่ะมาแท้หกน่ะ
อืม แคปจอไว้
แคบจ่อไว้แล้วอย่าลืม
อืม อย่าลืม เอาไปวิเคราะห์เอาไปพินิจพิจารณาก่อนสิลงทุนกันแล้วล่ะ
โอ้ยเลขใจนั่งบ่นี่ตีบุ้ยลืมว่าซั่นอย่าว่า
ครับ
แล้วเท่านี้แล้วว่างดินี่
ไว้อย่าฟ้าว่างยังบ่ปวดแขนนี่สิ
เข้าไป
ว่าปวดแขนบ่ยายว่างนี่เหนียวซั่น
ว่างเฮ็ดหยังเร็วแต่
สิปวดแขนนี่นี่ปวด
เออ
โอ้ยาย
อย่าฟ้าว่างใน FC เขาว่าเบิ่งใหม่เพิ่นก็อยากเห็นอยู่เนาะ
อืม
อืม
สิว่างจังไหนเนาะมาบังคับผู้เฒ่าถือให้ปวดแขนคักกันเลย
โอ้ย
แม่ว่าให้เอาอันเคียยันเคียขอห่อมาหาเนี่ยสึงก็บ่ได้จักเทีย
โอ้ยเขี้ยของห่อเลื่อมตัวละแม่โอ้ยอยู่วัดอันนั้นจะแม่นหลายเด้อเอามาฝากเราเลยเด้อเออตัดมาโลด
ตัด
รอบหน้าได้
ตัดใส่ถุงปุ๋ยมาเลย
สิเอามาหยังก็สิเอาหลายบ่
เอาหลายมันพี่เท่าไรเอาหมด
บ่
อืมที่มาตัดตากแดด
สิเอามาเฮ็ดหยังคั่นนี่เขี้ยของห่อน่ะ
เอามานี่ก็ก็สิไปป่นใส่น้ำผึ้งป่นใส่บักขามเปียกนะเนาะ
โอ้มันเป็นอายายุวัฒนะบ่แม่โอ้ยคักแล้วซั่น
แมน อันนี้สูตรของหลวงปู่จรัญพุ่นเด้อ
บ่
เออเพิ่นให้มา
มาผสมหยังแน่แม่ยานี่
มีน้ำผึ้งมีบักขามเปียก มีเกียร์
น้ำเพิงมะขามเปียกเกลือ
เออ
แล้วก็เชี่ยข้าวห่อ
เออ
ว่ามันสิรสชาติจังไหนมันแก่หยังเนี่ยแก่
ห่วยอย่าอายุวัฒนะนอแก้ได้เบิดสุอยางไตไหวไตเว้ยอีหยังได้หมด
โอ้ ย
ยังว่าแม่อยากได้ตัวบอกย่ามไหนก็บ่ได้จักเทีย
เดี๋ยวเสียมาฝากเราจะแม่นมันหลายเขี้ยของห้อน่ะ
FC ก็บอกว่าเดี๋ยว FC ก็บอกว่า อันตากแห้งไว้เด้อเด้อแม่เขี้ยวก็ข้อเดี๋ยวหนูส่งน้ำผึ้งไปให้อยู่
นั่นมันเอฟซีก็ได้โอ้ยคือได้ใจแต่เอฟซีก็ได้เนาะ
อืม ทาวี ข้าเจ้าโอ้ยว่าแต่แกงมากโทรศัพท์ข่อยเออเลยเดี๋ยวนี้นะที่ได้ซื้อเครื่องใหม่เดี๋ยวนี้
อืม ครับผม เอ้ามามาที่ซีโอสู้ฟัง
เนาะ
อืม
อันนี้ก็ได้ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์งวดวันที่ 16 กันยายน 2565 บนเด่นไปที่
ครับ
6 รองไปที่ 2 ซึ่งเลขเลขเอ่อวิ่งเนี่ยเชี่ยของห้อนะ
ก็บอกว่าเดี๋ยว FC ก็บอกว่า อันตากแห้งไว้เด้อเด้อแม่เขี้ยวก็ข้อเดี๋ยวหนูส่งน้ำผึ้งไปให้อยู่
นั่นมันเอฟซีก็ได้โอ้ยคือได้ใจแต่เอฟซีก็ได้เนาะ
อืม ทาวี ข้าเจ้าโอ้ยว่าแต่แกงมากโทรศัพท์ข่อยเออเลยเดี๋ยวนี้นะที่ได้ซื้อเครื่องใหม่เดี๋ยวนี้
อืม ครับผม เอ้ามามาที่ซีโอสู้ฟัง
เนาะ
อืม
อันนี้ก็ได้ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์งวดวันที่ 16 กันยายน 2565 บนเด่นไปที่
ครับ
6 รองไปที่ 2 ซึ่งเลขเลขเอ่อวิ่งเนี่ยห้ามพลาด
ครับ
เลขเด่นเล่าเนี่ย จับตามองให้ดีๆยายนางบ่เคยพลาด
ครับผม ครับ
อันในส่วนจับคู่สามตัวบนมีสองหกหนึ่งสามหกหนึ่งแล้วก็แปดหกหนึ่งเอ้าว่าถิ่มหกหนึ่งเลยตัวนี้
บ่ทิมเลยครับ
บ่ล่ะเนาะตัวนี้เขาหายมาแล้วว่ามันอยู่หลักหน่วย
เนาะ เอ
หนึ่งน่ะอยู่หลักหน่วยเข้าใจบ่
อ มันสิโดดไปหากันคือจังหวัดวังหนึ่งอ่ะว่าละสองกับหนึ่ง
จักมองนี่จักมองนี่
เนี่ยเห็นว่าจังสองหกหนึ่งสองกับหนึ่งสิโดดไปหากันว่าสามหกหนึ่งนี่สามกับหนึ่งสิโดดไปหากันว่าคืองวดวังหนึ่งบ่ล่ะเหรอ
จังว่า อืมเอาลองลองพิจารณาเอา
ครับผม
เนาะ
ลองพิจารณาเอานะ
อืม หมู่เจ้า
อืม
เอาบานนี้เฮากามาเบิ่งในส่วนเลขสองตัว ซึ่งมีหกหนึ่งติดตัวเน้นอ่า เลขสองตัวบนนี่ย่ายนั่งก็ให้หกสี่หกเก้าแล้วก็หกหกอุ้ยมีเลขเบิ้ลพร้อมบ่แม่งวดนี่
อืม มีพร้อม
หกหกมีหกหก้
โอ เป็นไดคือมักเลขเบิ้ลนั้นเป็นได
ห่วย มันออกมาในที่เฮาเฮ็ดแหม มันมีเบิ่นมันมีเบิ่นทั้งสองหลัก
โอ
อืม
มีซีซีพร้อมแต่ดิแต่ว่าบ่เอาตัดตัดตัดซีออกเอาแต่หก
้ ครับผม มา
อืมซีซีหกหกวันแหน่ว่าสัน
อืม
บ่มาหรอกที่ซีซีต้องมาเป็นซีหกกันว่า
ครับ
ครับ
แต่ว่าอยู่
แต่ว่าแล้วโดยส่วนมากเลขง่ายนั่งกับที่เขาแต่ชุดบนนี่
ครับ
อืม
เขาสามพวกสามตัวนี่เขาดีดีดิ
ครับผม
สามตัวจังสิมาจับคู่สามตัวที่เขาดีดีแต่ว่าว่าเพิ่นว่าเลขเราเข้าทุกวันแล้วแต่ว่าเฮาเอาว่าเป็น
ครับ
แมน
ลางเที่ยเฮาบ่ตัดหกประตูลางคนเพิ่นพันได้อยู่ซะนะ
เอาได้เนอะเนาะผู้เพิ่นเก่งเนาะ
ครับ
เออผู้เพิ่น
แม่นผู้
ผู้
ได้
เป็นคนได้
ผู้ผู้เฮาให้ซ่องทางไปแล้วแม่นบ่เพิ่นว่าเอาจังสั่นจังซี่ตัวเพิ่นก็เฮ็ดเอาแม่นบ่
เพิ่นก็ได้แซวซะ ครับ ครับผม
ครับ
แม่ก็บอกว่าแม่บ่แพงวิซ่าน่ะคันว่ามันสิมาตัวใดก็เสียบกลางเอาเด้อเห็นบ่งวดใดก็งวดใดก็สวดเสียบตะกลาง
ครับ
ครับ
ครับผม
สามสามแปดนั่นเอาศูนย์มาใส่เสยอยู่นั่นเนาะ
ครับผม อื
เอา
ห้าห้าเก้าสามมันเป็นห้าเก้าเก้าสี่เสยอยู่อัน
ลอง
น่ะ
เออ
คอยก็อุกอื
เห็นบ่ แต้มเดียวแต้มเดียวอยู่ซั่นติ
ม อืม ห้าแปดสามแม่นบ่
ครับ
อันห้าห้าห้าแปดเฮาเฮาเฮาเอาสี่แปดสามแม่นบ่มาห้าแปดสามแม่นบ่งวดอัน
ครับ อืมครับผม
อืม
งวดไตก็งวดอัน โอ
เอาล่างก็มีเนาะ
้ยน้องใหญ่เด้อว่าซั่น
เลี้ยวล่อง
ครับผมเอา
เฮาแบบว่าเฮาบ่มีผู้คิดซอยนะนาย
ครับผม
คันมาหาลูกเต่ามาหาสีคอซอยคิดซอยกันแน่ ตัวนั้นมันมาใส่ตัวนี้มันมาใส่ให้ยิ่งป้งจักบาทจะสิม่วนถลอกเดียวนี่
โอ้ย
คือว่า
ผมว่าที่นั่งเฮ็ดอยู่พอดีมีเสี้ยนอ่าเสี้ยนในสายมืด
อืม
เสี้ยนในสายมืดเพิ่นให้สูตรมาพร้อมเพิ่นให้เลขมาเพิ่นผมจอบเพิ่นอยู่นี่สองสามงวดแล้วเพิ่นเข้าตลอดอยู่
เออ
อ่าบาดนี้งวดนี้เพิ่นให้ฮอดสูตรมาเพิ่นย่านบ่ลงให้เพิ่น
อืม
เพิ่นให้ฮอดสูตร เลขดับเพิ่นนี่บ่เคยพลาดเลยเลขดับเนี่ยแต่ว่าเป็นตัวเลขจับคู่ดับเด้
อืม เออ
อ่าเลขจับคู่สองตัวดับ
อืม
อ่าเพิ่นให้มาเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ผมยังบ่มีเวลาที่ได้
เอามาแม่แม่สิเฮ็ดให้
มานั่งเฮ็ดให้ FC
เอามาแม่แม่สิลอกออกให้
เอามาจังไดอยู่เฮียนพุ่นไผสิได้เอามานำ
เอากับมือรุ่นพุ่นน่ะเนาะ
เออมื้อรุ่นเดี๋ยวสิเอามานำมาตัดใส่เลขใจนั่งเนาะเอาเลขเพิ่น
แมนแมน จังสั่น
บาดนี้ว่าเพิ่นเลขเพิ่นน่ะเพิ่นให้มาแล้วเพิ่นให้สูตรมาพร้อมมีหยังเรียบร้อยเบิด
เออเอาสูตรมาให้แม่ก็ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเอามาแบ่งปันยายนั่งสูตร
แม่แม่สิอันเฮ็ดย้อนหลัง
เอาเขาอีหลีเอาเป็นตะเงิดอยู่นี่สูตรเฮ็ดง่ายๆน่ะ
เฮ็ดเขาย้อนหลัง อืม
สูตรเฮ็ดง่ายๆเขาอีหลี
เอาของแม่ก็ ง่ายอยู่เรียกหรอกแค่หาตัวนึงเนาะตัดออกมานะ
อืม ครับ
มาบัดนี้ก็มาออกได้สี่ตัว
ครับ
ขั้นหกกับสองมามันก็มาสองตัวนี่
ครับ
สองตัวบนนี่
เดี๋ยวสิเอา
ขั้นหากับเก้ามามันก็มาหากับเก้าสั่นจังว่าแม่
เดี๋ยวสิเอาสูตร
เอาว่ามาดู
เด่นเก้าไว้มันนี่เขาเจ้าว่าแปดก็มานี่แม่ว่าสั่นเพราะว่าแม่เฮ็ดสองหลักนะนี่นะ
เออ ครับ
อืม
อันนั้นมามาเน้นสองแปดมันนี่
ครับ
สองแปดนี่เขาเจ้าว่า มันมันไปเกี่ยวกับผู้เขาเจ้าเอาเลขมาให้เออสั่นเขาเจ้าว่าจังว่ามากันเป็นร่างสองแปดคือสิสวยแท้ว่าสั่นเนาะ
ครับผม ครับ
สองแปดแปดสอง
อืม
แต่ว่าคันออกออกจังสี่ดิเพราะว่าในโฆษณากลุ่มมันมีจังสั่นแม่นี่นะ
ครับ
มันมี นี่สองแปดมันบ่วันศุกร์
อืม
นี่
สูตรเลขนี่มันก็ลบหมดแล้วก็เขียนไว้ไหมแหน่ตั้งแต่
เขียนจังไหนผู้ว่าเอาเถอะที่เอามาฝากมาแต่วันลุงพุ่นน่ะ
ฮะ บู๊ยก็เป็นแต่จะอ่อนแต่บันผู้บ้าว่านี่ไหมเอามาฝาก
เอา เอาผู้บ่าวมาขายขนมเนาะ
ว่าเอาตัวเลขมาฝากพร้อม
อ๋อ อ๋อ
อืม อันนี้แม่อยากมากนะว่าสั่นเดี๋ยวผม
แน่นอนเลยผู้บ่าวเลยนะ
อืม
สีทายมาให้จักแต่มือหึงแล้วเนาะเขา
อืม โอ้
ขอบคุณครับ
ทายนะ
ย
ขอบคุณครับ
เจ้าสิว่า
ลอกไว้ไหมเนี่ยมันลบเบิดแล้ว ตั้งแต่พระเจ้าเหาหุ่นนะ
เอาแม่บ่มี แม่บ่มีเวลาไปเฮ็ดเนาะแม่แม่ก็เบิ่งของแม่อยู่จังซี่แล้ว
ครับผม
ท่านผู้ใดอยากได้ก็มาทายเอาแม่ว่า
อืม
อันมาลง YouTube นะพ่อตู้นึงสิไปบวชพร้อมเหรอบุ
เออ
โอ้ยไปบวชจังไดน่ะ
แล้วก็ถึงว่านี่ที่โอ้ยมันแปลว่าได้นั่งมันใจร้ายวันนี้เนาะ
มันใจ
มันใจหกหนึ่งมันใจอีหลีอีหรองวดนี่
โอ้มันใจหกหนึ่ง
อืมหกหนึ่ง
เนาะสามหกหนึ่งเนี่ยเนาะแม่เนาะ
แมน
อืมมันใจอยู่สามหกหนึ่งป้าดโถ
โอ้ยก็ยังวันตัวแม่ว่าน่ะ
จนสิลาไปบวชเลยเนาะกัน
อืม
อืม
บ่ถึงวันนี้แล้วว่า
อืม เออเอา
อ๋อ
แต่ชัดเจนครับพ่อพี่น้องครับ
จึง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 จึ
บัดนี้ก็สิรบกวนแม่นางซ้ำนี่ทนตัวเดี๋ยวสิหามาให้ดอกสมุนไพรไอ้เขี้ยบอระเพ็ดน่ะ
อืมเอาใส่ถุงปุ๋ยไว้ในรถหลายมื้อมันก็บ่บ่เป็นหยังนี่เหล่านาย
เขี้ยของฮ้อน่ะ โอ้ยก็เขาเขามาสิให้หลายปานนั้นก็สิขอ
เนาะ
เขาก็สิได้วางว่าสองว่านี่ทนตัวเนาะบ่แม่นของเฮาปลูกไว้เดี๋ยวสิไปเอาของเขาเจ้าเป็นถุงปุ๋ยบัดนี้นะ
โอ้ยเนาะ ย่อยย่ำยางอยู่กับปาดเอาปาดเอาใส่ถุงปุ๋ยรถแล้ว
เออ มันย่อยอยู่มันของเขาเจ้า
เออ
มันบ่แม่นของเฮา
โอ้ยแพงแท้บ่ว่าซั่นขอจักกิโลแนว
มันกับเขาเจ้าบ่แพงหรอกเขาเจ้าก็สิว่าเอาโลดอยากได้น่ะเขาเจ้าสิว่าจั่งซี้ล่ะแต่ว่าบัดเฮาเอาหลายปฏิจริงตาเบิ่งเฮาอยู่ดิ
แม่นอยู่แม่นแม่น
เนาะ
ก็แม่นน่ะเนาะ
อืมนี่คันว่าขอมันคือว่าเอาหลาย แต่ว่าเจ้าของปลูกไว้มันสิว่าดิ
เออ เออ บอกควบนี่โลดแล้ว
อืมอืม
เอา
เอาเอาสั่นจ้าเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอา
เอาขอบคุณแม่นางหลาย
จ้าเอาขอบคุณค่ะ
ๆ ครับผ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคอย
มสวั
ับ
รวยคอยรวยเด้อ
สดีครับ